Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my remedy?
เอาแล้วนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ X O Channel ที วี ซึ่ง <laughs> กลัวเราอะไรวะอะไรวะ วันนี้ผมก็จะมาทำการแกล้งเพื่อนนะครับ แกล้ง เพื่อน เพื่อไม่ได้ยินเสียงไมค์ผมนะ โดยการจะบอกว่าผมชอบเขาแล้วก็ แกล้ง ก็จะโดนสแปมเฟซด้วยเนี่ย การสแปมเฟซ จำอะไรหนัก ไปเลยดีกว่ามั้ง มัวจะเงียบไปนะ จะพูดอะไรมากมาย ต่อไปเดียว เดี๋ยวเราต้องเลิกจะไปจริงจงนะ ต้องฟังเพลง เพลง ใน เหรอ ใช่ ไหม เดี๋ยวไปทางกาลิดาวะ ไอ้นี่ อะไร ห้อง อืม คิดเหี้ยอะไร จะโดนแบบนี้ไปได้ หรือว่า เอางี้แล้วกัน เขียนคลิปยาวสามนาทีได้เลย ไม่ใช่ไป อยู่คนละด้านกันไป กลับมา โอ้เวร เออเอา เออเออ เออเอา ติดตามมาทุกคนโอ้ my god oh my god ไม่ดี เดี๋ยวนะ ตั้งสติก่อนสตาร์ท โดนด่าเนี่ย ไม่อยากแล้ว เอาอยู่ อยู่สถานการณ์เชื่อมต่อ เชื่อมต่อดิ คือว่าฉัน ชอบเธอ เป็นโทรศัพท์เธอ ยังไม่อ่านเลย พี่พี่ จริง ไอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไปแล้วปิดแล้ว เราคุยในโทรศัพท์ทาง ช่องดูมายากลนะ อ่ะอธิบาย อธิบายแล้วไม่ได้ ไอ้ไม่ได้ไอ้ เวรกรรม ทำไม จะแก้ไม่ได้วันนี้ น้อย เจอวันนี้ เอ้ย อ่านได้อ่ะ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  เฟซโหลดหน้าไหมวัตถุ เฮียกระตุก ทำไมไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้เว้ย เฮ้ย อืม โอ้ย เฟซแล้วกัน นี่ดูคลิปนี้ด้วย The Chief Thailand ถามว่าใครกูไม่รู้จัก เชิญเอง เซิร์ช อ่ะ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  เขาอ่านแล้วยังเนี่ยดูในโทรศัพท์ก่อนแป๊บเดียว ชึบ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  ยังบ่อ่าน เอาอ่านแล้วอ่านแล้วตอบแล้วตอบแล้ว ตอบแล้ว เดี๋ยวนะ อืม อืมฮึ แล้วไม่ต่อดี เดี๋ยวนะ คลิปนี้ต่อดีเกิดต่อดีตาย เออ อันนี้จะก็เลย อืม จึ๊ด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 นี่มันสิบนาทีแล้วนะ ทำไมอ่ะ เสียใจ มาเป็นแผล ภาษาเหี้ยอะไรวะ ตัวไม่ได้ดี โอ้ mission mission Fail ฟาด mission fail สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ แล้วก็ นะ ใครอยากแกล้งเพื่อนอีกก็ บอกก็ได้ ผมจะทำอีกก็ได้นะ คนต่อไปไม่ได้อาจจะเป็นสักคนหนึ่งในกาลีน่าผม หรือไม่ก็ ในเฟซนี่แหละ สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบ ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และ ผมแกล้งไม่สำเร็จอย่าด่ากูแล้วกัน กูมีความสามารถในการแกล้งคุณ ไปละ บายเจอกัน
Everyone's replaceable when you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you. Whoa, you're bad news, a history repeater. You can't trust a serial cheater. You couldn't hook it up, but you suck at love. You suck at love.